แล้วยังมีอีกหลายที่ยังมีอีกหลายวัด ยังมีอีก ผลไม้ยังมีอีกอาหารเมนูบ้านๆเยอะแยะเลยนะครับ มาหาความสุขง่ายๆกันได้นะครับ ที่ฉะเชิงเทรานะครับ สวัสดีครับพบกับผมทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดเช่นเคยครับ นำท่านมาเที่ยวมาชมความวิจิตรการตาแห่งวัดปากน้ำโจ้โล้ บางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทราครับ แม่สวยงามมาก นะครับผมขับรถมากับครอบครัวอย่างมีความสุข เลาะชิมอาหารชิมผลไม้นะครับของผลิตภัณฑ์บ้านๆของเรานะครับ เพลินมาเพลินมาเพลินมาอ้าวมอง มาทางขวานะครับขับมาได้ระยะหนึ่งสักพักหนึ่งจากกรุงเทพไม่ไกลนะครับอ้าวด้านขวามือเอ๊ะวัดอะไร สีทองตั้งงานแบบนี้นะครับนั่นเอง โอ้นั่นคือ วัดปากน้ำโจ้โล้ บางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราแม่ สวยงามครับเข้าไปชมกันครับแม่ อุโบสถงดงามนะครับด้านในประดิษฐาน พระประธานยิ่งงดงามวิจิตรเข้าไปอีกนะครับ วันนี้ก็พามาชม นะครับไหว้พระทำบุญนะครับหยอดตู้ใช้หนี้สงฆ์ ถ่ายภาพเซลฟี่เห็นทุกท่านยิ้มแย้มแจ่มใสรวมถึงครอบครัวผมเองด้วยแม่มีความสุขครับ และที่นี่ และต้องบอกว่าแม่เมืองไทยมีอะไรที่สวยงามเยอะแยะมาก ฉะเชิงเทราก็ยิ่งมีอะไรสวยงามอีกเช่นกันนะครับแม่ อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับ
มาหมดแล้วไปมาตลอดไปมาทุกปียังไม่เคยเห็นเลยที่วัดปากน้ำโจ้โล้แห่งนี้ได้ร่วมกันปิดทองแล้วก็เป็นกรณีศึกษาว่าเรื่องนิมิตสมัยโบราณเขาเป็นกันอย่างไรมีรูปร่างลักษณะแบบไหนนะครับ300 บาทได้รับวัตถุมงคลนะครับทำครบ500 บาทได้รับวัตถุมงคลเช่นกัน วัตถุมงคลมีมากมายหลากหลายให้เลือกว่าท่านต้องการแบบไหนชอบสิ่งใดติดต่อสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่นั่งอยู่ตรงด้านหน้าศาลาลูกนิมิตเรียนเชิญและก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ การทำบุญซื้อที่ดินสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมที่ดินที่เป็นธรณีสงฆ์ มีอานิสงส์มากมายและยาวนานม มีอานิสงส์มากมายและยาวนานมาก มากมาย มากมายอย่างไรคำว่ามากมายในที่นี้ก็หมายความว่า ที่ดินที่เราร่วมกันซื้อ ร่วมกันสร้าง ร่วมกันทำบุญในวันนี้ พื้นที่ส่วนมากยังเป็นพื้นที่ว่างเปล่า แล้ว
ชมกันครับแหม อุโบสถงดงามนะครับด้านในประดิษฐาน พระประธานยิ่งงดงามวิจิตรเข้าไปอีกนะครับ วันนี้ก็พามาชม นะครับไหว้พระทำบุญนะครับหยอดตู้ใช้หนี้สงฆ์ ถ่ายภาพเซลฟี่เห็นทุกท่านยิ้มแย้มแจ่มใสรวมถึงครอบครัวผมเองด้วยแม่มีความสุขครับ ต้องบอกว่าแม่เมืองไทยมีอะไรที่สวยงามเยอะแยะมาก ฉะเชิงเทราก็ยิ่งมีอะไรสวยงามอีกเช่นกันนะครับแม่ อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับ แวะมานะครับ
แต่มีประวัตินั่นเลยนะครับล้วนแล้วแต่มีประวัตินั่นเลยก็สามารถหมอรักษาพระพุทธเจ้าเรียกว่าเป็นหมอพิเศษในสมัยนั้น9 วัดเราก็ไปกันมาแล้วปีละ9 วัดไปมาหมดแล้วไปมาตลอดไปมาทุกปียังไม่เคยเห็นเลยลูกนิมิตที่ไม่กลมที่เคยเห็นมาล้วนแล้วแต่กลมทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นก้อนหินก็ดีเป็นหินอ่อนก็ดีกลมอย่างแน่นอนนะครับ แต่ลูกนิมิตพระอุโบสถหลังเก่าที่วัดป่าน้ำโจ้โลแห่งนี้บอกได้เลยนะครับว่าไม่กลมไม่มีรูปลักษณะกลมเลย
ประทับใจ มีความสุข นะครับบันทึกภาพกันแบบเซลฟี่แบบเพลิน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 ไปเลยนะครับ ผลไม้ยังมีอีกอาหารเมนูบ้านๆเยอะแยะเลยนะครับ มาหาความสุขง่ายๆกันได้นะครับที่ฉะเชิงเทรานะครับ ก็ฝากไว้นะครับสิ่งดีๆ งดงามแบบนี้นะครับเห็นแล้วประทับใจ จริงๆครับ ก็เชิญชวนครับมาเที่ยวด้วยกันครับมีความสุข และ เพลินๆนะครับไปกับรายการของเราวันนี้ มีความสุขและเพลินๆไปกับรายการของเรานะครับ วันนี้ขอบคุณ ทุกท่านครับสวัสดีครับ